ครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ ครับเมื่อนี้นะครับ เซียนนาดีกสิมาลงนะครับลาวพัฒนานะครับ หลังจาก อาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ เพิ่นไปเที่ยวนะครับพี่น้อง FC เพิ่นบ่มีเวลาคำนวณตัวเลขให้นะครับ2 งวด 3 งวดแล้วเด้อพี่น้อง FC ที่ท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับบ่ได้ส่งมาให้นะครับเพิ่นก็ บอกว่าขอเวลา เป็นการส่วนตัวเพิ่นนะครับเพิ่นออกไปเที่ยวต่างประเทศนะครับพี่น้อง FC เพิ่งจะเดินทางกลับนะครับ ก็เลยส่งตัวเลขแนวทางมาให้ก็คิดฮอดเซียนนาดีอยู่นะครับเพิ่นบอกว่าก็ เก็บบรรยากาศ ส่งมาให้เซียนนาดีเบิ่งอยู่นะครับเพิ่นไปประเทศ ญี่ปุ่นนะครับพี่น้อง FC เพิ่งเดินทางกลับนะครับหรือว่าเพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจของเพิ่น นะครับ ครับถ้าเพิ่นส่งมาให้นะครับเซียนนาดีก็จังค่อยได้ลงนะครับเพราะว่า ขึ้นอยู่กับความยากความง่ายของเพิ่นนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้นะครับ มาแล้วเด้อครับเด้อลาวพัฒนานะครับท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ ครับการวางตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์นะครับเป็นที่น่านับถือแห้งนะครับพี่น้อง FC เพิ่นบ่ประมาทนะครับการวางตัวเลขของอ.ปากน้ำนะครับเพิ่นเด่นให้ตัวใดเพิ่นกะ เด่นให้บ่แม่นเด่นให้คู่เดียวหางเดียวนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าหวยลาวพัฒนา มันก็พลาดได้นะครับถ้าวางตัวเลขหน่อยคู่คือจังเพิ่นบอกเนาะครับเนาะก็ แม่นความเพิ่นอยู่พี่น้อง FC ถ้าเฮาวางตัวเลขหน่อยคู่นะครับ ส่วนมากนะครับเพิ่นก็เน้นย้ำอยู่แล้วเนาะครับเนาะวิ่งลูดนะครับพี่น้อง FC ครับมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับพี่น้อง FC เฮานะครับ ลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ วันพุธนะครับเนาะ วันพุธที่13นะครับ ครับ13 มีนาคม 2567นะครับลาวพัฒนานะครับ ครับลาวพัฒนาออกปากน้ำนะครับ ครับเพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับ ได้2 มื้อแล้วนะครับเพิ่นก็มาพักผ่อนแล้วก็จังค่อยส่งตัวเลขแนวทางมาให้คือเก่านะครับ ครับวิ่งลูดนะครับพี่น้อง FC เอาเลข3ตัวมาตัวก่อนนะครับ 3ตัว มา ตัวนะครับพี่น้อง FC 3ตัวมาตัว ครับมี7นะครับพี่น้อง FC มี6มี5ครับมี7มี6มี5นะครับ นี่คือเซียนตัวจริงนะครับพี่น้อง FC เซียนหวยลาวพัฒนานะครับตัวจริงนะครับ ว่าปากน้ำนะครับ ครับ ท่านอาจารย์บอกว่านะครับมีโอกาสมานำกันได้นะครับ765นะครับหรือว่าจะมา แตกถึง3ตัวก็บอกบ่ถึกนะครับ ครับวิ่งเด่นนะครับ ครับวิ่งเด่นนะครับ ครับเด่น6กับ7ครับพี่น้อง FC เด่น6กับ7 62นะครับพี่น้อง FC 63นะครับ อ้าว เส้นนาดีว่าจะเขียน69เอาไว้ทั้ง69นะครับพี่น้องที่เขียนเลขเก้าขึ้นก่อน ครับถ้ามาหลัก6นะครับ62 63 69ถ้ามาหลัก7 72 73 79ครับพี่น้องซี่ กันนะครับกันก็คือหลักห้านะครับพี่น้องซี่ กันนะครับหลักห้า56นะครับเอามาตัวเก่าอีกแล้วพี่น้องซี่56 57ครับตัวเลขทั้งเบิดนะครับทั้งตัวกันนะครับมีอยู่8คู่นะครับพี่น้องซี่ มีทั้งหมด8คู่ เด่น6กับ7นะครับพี่น้อง FC ครับหลัก6นะครับก็มี62 63 69ครับถ้ามาหลัก6นะครับ ถ้ามาหลัก7 72 73 79นะครับ กันนะครับ56กับ57ครับพี่น้องเฮ้าแคปหน้าจอไว้ครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับมาให้เซียนนาดีนะครับ ได้ลงให้พี่น้อง FC เฮานะครับเพิ่นก็ว่าอยู่นะครับเสียดายส่งให้เซียนนาดีอยู่ แต่ว่ามันเป็นโลกส่วนตัวของเพิ่นนะครับเพิ่นไปทั้งครอบครัวนะครับ ครับเพิ่นก็เลยบ่มีเวลามาวิเคราะห์กับตัวเลขแนวทางนะครับ ถ้าเพิ่น ไปส่วนตัวเพิ่นเฮาก็บ่กล้าไปรบกวนเพิ่นเนาะพี่น้อง FC ถ้าเพิ่นส่งมาให้ก็จั่งค่อยได้นะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮานะครับโชคหมาน ไปนำกันนะครับกับลาวพัฒนานะครับของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับพี่น้อง FC เข้ามาใหม่ก็ยังสิพันรู้นะครับเนาะว่าอปากน้ำเป็นผู้ใดนะครับแต่ว่า FC เก่านะครับ แฟนคลับเก่านะครับรู้ดีนะครับเพราะว่าเลขอาจารย์อปากน้ำ จะมาอยู่นำเซียนนาดีอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง FC เพราะว่า เซียนนาดีเบิ่งแล้วนะครับ แล้วก็ยอมรับในฝีมือของเพิ่นการคำนวณของเพิ่นนะครับ ถ้าหลุดนะครับพี่น้อง FC ก็บ่เกินย่างขี้ไล่ๆนะครับบ่เกิน2งวดนะครับ แต่ว่าส่วนมากเข้านะครับพี่น้อง FC ถ้าหลุดชุดจับคู่นะครับก็เข้าเลขวิ่งนะครับพี่น้อง FC มายังสี่ตลอดนะครับ ครับพี่น้อง FC เข้ามาใหม่นะครับกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆคือจังเซียนนาดีลงอยู่มื้อนี้นะครับบางท่านก็อาจจะพันที่คุ้นเคยนะครับกับอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับสำหรับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับโชคหมานไปนำกันกับลาวพัฒนาอปากน้ำสวัสดีครับ